ไม่สูบบุหรี่ มีอาการไอแต่น้อยมากแทบจะไม่มี ไปตรวจร่างกายเจอจุดกระจายเต็มปอดเลยครับ ภาพที่เราเห็นเป็นจุดๆเนี่ย เออมันเป็นหินปูนล้วนๆเลยไหม ถ้าประวัติตรงไปตรงมาเลย เช่น น้ำหนักลด เบื่ออาหาร คลำก้อนได้ที่คอ โอ้ย บ่อยครั้งนะครับ การที่เรามีไข้ไอหอบอย่างเงี้ย ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะครับ เกิดจากการอักเสบ ถ้าไม่ใช่ติดเชื้อ ไม่ใช่อักเสบ เป็นจากพวกอาชีพเขาหรือไอเรื้อรังมา จุดเต็มปอดเลย ทำอะไรฮะ ทำอาชีพเลี้ยงนก เหมือนกับภูมิแพ้ปอด ปกติเราเข้าใจว่าภูมิแพ้มันจะจบที่จมูกใช่ไหมครับ แต่จะมีกลุ่มคนไข้บางคนนะ ภูมิแพ้มันไปถึงปอดเลย ทำให้ปอดอักเสบ มีจุดมีเม็ดเยอะเลยฮะ มะเร็งเนี่ยก็มาด้วยเรื่องไข้ได้ ไอหอบเหนื่อยน้ำหนักลดได้เหมือนกัน ปอดอักเสบหลายๆครั้งมันจะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน โดยที่คนไข้ยังไม่ออกอาการ ผ่านไปสองอาทิตย์เม็ดหายวุบเลยฮะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอ็กซเรย์ปอดพบจุดกระจายทั่วปอด มีอะไรที่เราต้องรู้ มีอะไรที่เราต้องทำความเข้าใจ วันนี้เรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป เพิ่ม speed เป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น คลิปสั้นอาจจะได้ข้อมูล คลิปยาวอาจจะได้ความเข้าใจ ผมพยายามจะพูดช้า พูดยาว บางคนอาจจะรู้สึกว่าพูดนาน พูดยืดเยื้อนะฮะ แต่ผมพยายามใส่ตัวอย่างให้เราเห็นภาพ เพราะผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูกำลังมองหาคำตอบหรือแนวทางนะฮะ ไม่แปลกฮะ คลิปโรคปอดของผมเนี่ยก็จะเป็นคุยแต่เรื่องปอดนะฮะ คนก็จะดูไม่มากนะครับ เทียบกับหมอท่านอื่นๆนะครับ แต่ผมเข้าใจฮะ ผมตั้งใจตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาคำตอบอยู่ เพื่อจะได้ประโยชน์คนที่อยู่ห่างไกลจากเมือง อยู่ตามชุมชน พูดภาษารากหญ้า เรามาเริ่มกันครับ ที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ผมจะพูดเรื่องเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติ กลุ่มที่หนึ่งก็คือเจอก้อนทำอะไรบ้าง อ่ะ ลองไปดูได้ กลุ่มที่สองคือเจอจุดต้องทำยังไงนะครับ เอ็กซเรย์ปอดอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเป็นกลุ่มที่มีจุดก็จริง แต่ว่าจุดเนี่ยมันไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่ง มันเป็นจุดที่ดาวกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ มีอะไรที่เราต้องรู้ ผมจะเริ่มจากเคส สองอาทิตย์ที่แล้วก่อน มีผู้ชายตัวสูงตัวใหญ่ วัย สี่สิบ ไม่สูบบุหรี่ มีอาการไอแต่น้อยมากแทบจะไม่มี ไปตรวจร่างกายเจอจุดกระจายเต็มปอดเลยครับ เต็มเยอะมากเลย โดยที่คนไข้ทำงานได้เป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับ ประวัติในครอบครัวไม่มี ไม่ได้สัมผัสแรงงานต่างชาติ หรือไม่ได้สัมผัสใครที่ป่วยเป็นวัณโรค กรณีนี้ทำไง ผมจะสรุปภาษาบ้านๆให้เราดูสั้นๆนะฮะ อันดับแรกเลยนะ เวลามาหาหมอเนี่ย หมอเขาจะพยายามซักประวัติตรวจร่างกาย นะครับ เท่าที่ผมจับประเด็นให้เรานะ เขาจะเน้นอย่างนี้เลยครับ อันที่หนึ่งคือเขาจะดูก่อนว่าเราเป็นผู้ป่วยมะเร็งก่อนอยู่หรือไม่ เช่นเราเคยเรากำลังรักษามะเร็งอยู่ หรือเคยเป็นมะเร็ง อย่างเคยเป็นมะเร็งลำไส้นะฮะ ผ่าตัดไปแล้วดีมาตลอด แต่อยู่ดีๆมีจุดกระจายทั่วปอด เพ่งเล็งไปที่มะเร็งกระจายหรือเปล่า มะเร็งกลับมาเป็นหรือเปล่า บางคนเนี่ยเป็นมะเร็งรังไข่ นะครับหายแล้วตั้งนานอ่ะหลังจากห้าปีบางคนเป็นมะเร็งเต้านมผ่าไปแล้วกินยาไปแล้ว ห้าหก ปีอ่ะกลับมามีดาวกระจายอันนี้อันดับแรกเลยก็จะกลับไปตั้งต้นเลยว่ามะเร็งนั้นมันกลับมาหรือเปล่าถ้าเราเป็นคนไข้กลุ่มมะเร็งก็แน่นอนครับหมอเขาจะโฟกัสที่มะเร็งก่อนแต่แน่นอนครับเขาจะดูสาเหตุอื่นควบคู่กันไปพอเราไม่ใช่มะเร็งอันดับสองเขาจะมาดูก่อนเลยว่า sequence อาจจะไม่ตรงไปตรงมานะครับหมอแต่ละท่านมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมพูดแบบภาษารวมๆให้ดูนะ อันดับสองคือเขาจะมาดูว่าไอ้ที่ภาพที่เราเห็นเป็นจุดๆเนี่ยเออมันเป็นหินปูนล้วนๆเลยไหมถ้าหินปูนล้วนๆเนี่ยก็อาจจะเป็นแผลเป็นของเก่านะฮะหินปูนบางชนิดอาจจะสัมพันธ์กับมะเร็งได้การกระจายได้ผมเคยพูดเรื่องหินปูนในปอดคลิปเก่าละแต่ก็ยังใช้ได้อยู่อารมณ์ว่าหมอเขาจะดูว่าเป็นหินปูนหรือเปล่าถ้าเป็นหินปูนเป็นแผลเป็นไม่ทำอะไรนะครับเจออยู่เรื่อยๆครับคนที่เคยติดเชื้อนะโดยเฉพาะวัณโรคเคยที่ทำงานเหมืองแร่อย่างเงี้ยครับเคยที่เคยอุบัติเหตุเคยจมน้ำอ่าหรือสารเคมีอะไรบางอย่างทำให้มีเม็ดหินปูนกระจายเต็มปอดหรือคนไข้โรคไตบางกลุ่มนะครับที่แคลเซียมเยอะๆพวกนี้ก็คงไม่ทำอะไรนะครับกลุ่มที่สองจบละ กลุ่มที่สามตอนนี้หมอเขาจะแน่นอนเขาจะถามว่าเรามีอาการหรือเปล่าอาการในที่นี้คืออะไรก็คือเรามีไข้ไหมเราไอไหมไอเนี่ยไอแห้งหรือไอเสมหะนะครับมีน้ำหนักลดไหมมีเบื่ออาหารไหมคลำก้อนได้ไหมอ่ะถ้าประวัติตรงไปตรงมาเลยเช่นน้ำหนักลดเบื่ออาหารคลำก้อนได้ที่คอโอ้ยอันดับแรกเลยก็มุ่งไปที่มะเร็งก่อนนะครับอาจจะเป็นวัณโรคก็ได้นะฮะแต่ตรงไปตรงมานะครับถ้ามีอาการหมอเขาจะดูเลยติดเชื้อหรือเปล่าเชื้ออะไรครับถ้าเม็ดเยอะขนาดนี้ก็บ้านเราก็วัณโรคอะฮะสองคือพวกเชื้อราอาจจะพวกกลุ่มที่ภูมิต้านทานบกพร่อง เอช ไอ วี เอดส์กินยากดภูมิปลูกถ่ายอวัยวะหรือเป็นเบาหวานที่แบบไม่เคยคุมเลยไม่เคยใส่ใจเลยอันนี้ก็ระวังหน่อยนะครับหรือเชื้อแปลกๆพวกสำลักอาหารบ่อยๆพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับกลืนไม่ได้เคยฉายแสงนะครับเคยผ่าตัดลิ้นอย่างเงี้ยครับอุบัติเหตุทางศีรษะหรือใบหน้าอันนี้อาจจะวางระวังเรื่องสำลักแอบแฝงแล้วก็เชื้อแปลกๆนะครับโอเคนะหมอเขาจะมองเรื่องติดเชื้อก่อนอันดับสองถ้าไม่ใช่ติดเชื้อเขาจะดูหรือมันเป็นการอักเสบบ่อยครั้งนะครับการที่เรามีไข้ไอหอบเนี่ยบ่อยครั้งไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะครับเกิดจากการอักเสบอักเสบนี่เกิดจากมันมีหลายโรคเลยครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเช่นซาคอยโดซิสนะครับการอักเสบที่อันเนื่องมาจากภูมิต้านทานบกพร่องนะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยถ้าเป็นอักเสบเราจะไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อเราจะใช้ยากลุ่มอักเสบกลุ่มสเตียรอยด์กลุ่มกลุ่มยากดภูมิช่วยจบแล้วนะฮะติดเชื้อหรือเปล่าอักเสบหรือเปล่าหรือสามคืออะไรฮะก็คือถ้าไม่ใช่ติดเชื้อไม่ใช่อักเสบเป็นจากพวกอาชีพเขาหรือเปล่าเนี่ยผมมีฮะคนไข้อะไรฮะไอเรื้อรังมาจุดเต็มปอดเลยทำอะไรฮะทำอาชีพเลี้ยงนกอย่างเงี้ยนี่ก็เจอเยอะนะฮะเจออยู่เรื่อยๆนะคนใต้อย่างเงี้ยบางคนเลี้ยงนกก็จะมาด้วยปอดอักเสบชนิดหนึ่งเราเรียกว่าเหมือนกับภูมิแพ้ปอดปกติเราเข้าใจว่าภูมิแพ้มันจะจบที่จมูกใช่ไหมครับแต่จะมีกลุ่มคนไข้บางคนนะภูมิแพ้มันไปถึงปอดเลยทำให้ปอดอักเสบมีจุดมีเม็ดเยอะเลยฮะโอเคนะฮะก็เป็นพวกนี้ได้หรือสุดท้ายอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้มะเร็งเนี่ยก็มาด้วยเรื่องไข้ได้ไอหอบเหนื่อยน้ำหนักลดได้เหมือนกัน นะครับมีต่อมน้ำเหลืองโตได้มะเร็งนั้นอาจจะเป็นมะเร็งที่อยู่ต่อมน้ำเหลืองก็ได้กระจายตามต่อมน้ำเหลืองก็ได้โอเคนะฮะอันนี้จบดังนั้นเรามาสู่สิ้นสุดตรงนี้ก่อนงั้นเรามีจุดในปอดมาหาหมอหมอเขาดูก่อนว่าเออเราเป็นคนไข้มะเร็งเก่าอยู่เปล่าถ้าเป็นก็โฟกัสตรงนั้นก่อนเป็น priority เลยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก่อนสองคือหรือเป็นเป็นหินปูนธรรมดาอะไรเงี้ยคงไม่ทำอะไรนะครับหรือหินปูนนั้นหน้าตาคล้ายมะเร็งสามเรามีอาการไหมถ้าเรามีอาการก็เนี่ยติดเชื้ออักเสบนะครับเอ่อเกิดจากอาชีพนะฮะหรือเป็นการอักเสบจากงานของเรานะฮะหรือสี่มะเร็งก็ได้กลุ่มสุดท้ายเหมือนคนนี้ไม่มีอาการหรือแทบจะไม่ค่อยมีเลยทำงานได้นะฮะแต่เอ็กซเรย์เจอจุดนะฮะอันนี้ครับหมอเขาก็จะมาดูว่าเหมือนกลุ่มอักเสบไหมเพราะหลายๆครั้งนะฮะฟังดีๆนะปอดอักเสบหลายๆครั้งมันจะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนโดยที่คนไข้ยังไม่ออกอาการมันจะเริ่มเห็นจากเอ็กซเรย์ก่อนนะครับก็คือกลุ่มอะไรฮะกลุ่มปอดอักเสบอันเนื่องมาจากภูมิต้านทานบกพร่องปอดอักเสบอันเนื่องมาจากการทำงานนะฮะสารเคมีหรือสามคือการอักเสบที่ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับหรือสี่อาจจะเป็นมะเร็งเองก็ได้ที่มันเพิ่งเริ่มกระจายแต่จากชีวิตจริงเนี่ยเจอน้อยนะครับที่แบบโหมันเป็นเม็ดแล้วคนไข้ไม่มีอาการเป็นมะเร็งส่วนใหญ่ถ้าเม็ดเยอะขนาดนี้อาการต้องมาแล้วนะครับอ่ะอันนี้จบก่อนเห็นภาพไหมฮะกลับมาดูที่คนไข้ของผมสี่สิบคนนี้สิ่งที่เราทำคืออะไรฮะซักประวัติเสร็จแล้วอ่ะคนนี้เทียบของเก่าไม่มีไม่ใช่หินปูนนะอาการไม่มีไม่ไข้ไม่อะไร step ต่อไปเราก็ทำ ซี ที สแกนแต่ ซี ที สแกนเนี่ยเขาจะทำแบบ เอช อาร์ ซี ที High Resolution ซี ที ฟังดีๆนะครับถ้าเป็นเม็ดพวกนี้เนี่ยนะมันสำคัญที่อาจจะต้องทำ ซี ที สแกนแบบละเอียดสูงเพื่อจะดูเนื้อปอดอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแพทย์นะว่าเขาสงสัยอะไรไม่เสมอไปนะครับบางทีที่บ้านเราสมมติมีแค่ ซี ที ธรรมดาแล้วมันตัดละเอียดก็เพียงพอนะครับเพียงพอไม่จำเป็นจะต้องทำ เอช อาร์ ซี ที แต่สมมติว่าถ้าเราทำได้เขาก็จะทำ เอช อาร์ ซี ที นะครับก็ทำเสร็จปุ๊บหมอเขาก็จะมาดูดูการกระจายของเม็ดอันนี้จริงๆเราไม่ต้องรู้นะแต่ผมจะบรีฟให้หลังให้เราฟังคร่าวๆว่าหมอเขาจะดูการกระจายของเม็ดเม็ดเนี่ยมันกระจายแบบสเปะสปะไหมไม่มีแบบแผนไหมอันนั้นอ่ะอาจจะเป็นพวกมะเร็งก็ได้การกระจายก็ได้หรือมันกระจายแบบตามต่อมน้ำเหลืองเส้นน้ำเหลืองอ่ะอันนี้ก็จะเปิดประตูไปอีกแบบหนึ่งเช่นเป็นการอักเสบก็ได้นะครับเป็นเกี่ยวกับอาชีพเขาก็ได้หรือเป็นจากมะเร็งที่ลามต่อมน้ำเหลืองก็ได้หรือกลุ่มสุดท้ายคือกระจายแบบตามหลอดลมหรือกระจายตามเส้นเลือดอันนี้ก็เป็นพวกติดเชื้อก็ได้นะครับเป็นพวกมะเร็งก็ได้เป็นพวกการอักเสบก็ได้นั้นทั้งหมดทั้งพวงเนี่ยเวลาหมอเขาทำ ซี ที เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาประวัติเราเอ็กซเรย์ ซี ที มาบวกกันและจะตั้งต้นว่าเหมือนอะไรมากที่สุดเหมือนอะไรน้อยที่สุดอาจจะยังไม่ฟันธงเพราะว่าพอมันมีเม็ดเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องลงเอยด้วยการส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อโอเคไหมครับอ่ะคนไข้คนนี้ก็เดินหน้าต่อครับดมยาสลบส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อผลที่เราส่งก็คือเราก็จะส่งเนี่ยอันดับแรกเราดูก่อนมะเร็งหรือเปล่าอ่ะมะเร็งไม่ใช่แล้วอันดับสองวัณโรคหรือเปล่าบ้านเราวัณโรคเยอะนะคนนี้ก็รอผลกลับมาก็ไม่ใช่วัณโรคสามเราก็ดูว่าเป็นปอดอักเสบจากการทำงานของเขาไหมมันก็จะมีวิธีการตรวจนะครับว่าเอาน้ำไปนับเซลล์ยังไงนะครับเออเอาน้ำไปย้อมดูอะไร นะครับก็คนนี้ก็ไม่ใช่สี่ก็ไปดูเป็นเชื้อราหรือเปล่าอ่ะก็ไปเพาะเชื้อราไปย้อมเชื้อราก็ไม่ใช่ผลชิ้นเนื้อที่กลับมาเนี่ยนอกจากมันไม่ใช่มะเร็งแล้วมันเป็นการอักเสบซึ่งเป็นการอักเสบที่เป็นการรวมตัวกันเป็นก้อนนะอันนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับเอาเป็นว่าผลคนนี้กลับมาเป็นก้อนรวมตัวกันเป็นก้อนเป็นก้อนอักเสบชนิดหนึ่งซึ่งสุดท้ายก็วินิจฉัยว่าเป็นกลุ่มโรคซาคอยโดซิสซึ่งซาคอยโดซิสก็เป็นการอักเสบในปอดชนิดหนึ่งที่มันเลียนแบบวัณโรคเลยนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อวัณโรคปัจจุบันยังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดว่ามีอะไรอธิบายโดยตรงแต่แน่นอนครับมันมีสิ่งกระตุ้นทำให้ปอดเกิดการอักเสบเซลล์เนี่ยมันวิ่งรวมตัวกันมาเป็นก้อนเลยนะครับแล้วกระจายเหมือนทหารออกมาในปอดผมอะทหารออกรบเลยฮะออกมาในปอดกระจายทั่วตีวงล้อมวงฮะพร้อมจะทำลายแล้วมันก็หลั่งสารอักเสบนะฮะมันก็เกิดการอักเสบในปอดแต่ก็แปลกตรงที่ว่าโรคนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเล่นปอดมันมีเล่นอวัยวะอื่นด้วยแล้วก็คนไข้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในบางตัวเลขมาด้วยเรื่องจุดเม็ดกระจายทั่วปอดแต่ไม่มีอาการนะฮะก็เป็นหนึ่งในที่พอเจอปุ๊บแล้วก็ ซี ที ดูปุ๊บโอ้เราก็ต้องระวังเลยซาคอยไหมซาคอยโดซิสไหมนะครับสุดท้ายคนไข้คนนี้ก็วินิจฉัยเป็นซาคอยโดซิสเริ่มการรักษาโดยการให้ยานะครับแล้วก็โดยการให้ยากดภูมินะครับผ่านไปสองอาทิตย์เม็ดหายวุบเลยฮะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราก็ค่อยๆถอยสเตียรอยด์แล้วก็นัดติดตามโอเคสรุปแค่นี้ก่อนเอ็กซเรย์คุณมีจุดกระจายทั่วปอดนะฮะคุณก็ลองดูว่าคุณมีประเด็นอย่างที่ผมพูดไหมเป็นมะเร็งเก่าหรือเปล่านะฮะมีอาการหรือเปล่านะครับมีหินปูนไหมนะครับหรือถ้าเราไม่มีอาการหมอเขาจะ ซี ที นะครับหมอเขาอาจจะคุยกับเราเรื่องตัดชิ้นเนื้อไม่ต้องกลัวนะครับผมคิดว่าการตัดชิ้นเนื้อสำคัญทีนี้การตัดชิ้นเนื้อในปอดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอยู่สามแบบนะหลักๆเลยสมัยก่อนเขาเรียกว่าตัดชิ้นเนื้อจากภายนอกคือกรีดนะครับแล้วก็ตัดซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่ทำละเราไม่ลงมีดละเราก็ใช้กล้องเอากล้องเนี่ยมันเล็กนะครับดมยาสลบก็ได้นะฉีดฉีดยาสลบก็ได้แล้วก็ส่องเข้าไปแล้วก็ไปตัดหมอเขาก็จะเลือกว่า ซี ที เนี่ยจะเอากลีบไหนจะเอามุมไหนที่น่าจะได้คำตอบมากที่สุดเขาก็จะตัดไปตรวจหรือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องส่องก็ได้อาจจะจิ้มจากข้างนอกนะครับขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่เขาสนใจมันอยู่ชิดด้านนอกหรือด้านในโอเคนะฮะถ้าหมอเชิญหรือว่าแนะนำให้คุณตัดก็ไม่ต้องตกใจครับผมว่ามันเป็นมาตรฐานในการทำงานนะครับแล้วมันจะช่วยให้เรารีบได้คำตอบแล้วก็เดินหน้าในการรักษาจะได้หายนะครับย้ำอีกทีเอ็กซเรย์ปอดพบจุดกระจายเยอะๆเนี่ยจริงๆเจอไม่เยอะนะครับเจอน้อยมากส่วนใหญ่ที่เจอก็เป็นจุดหนึ่ง สองจุดบ้างสามจุดบ้างแต่ถ้ากระจายเป็นแบบดาวกระจายเป็นเม็ดเยอะๆเลยอันนี้เจอน้อยนะครับดังนั้นสำหรับคนที่ฟังอยู่ผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นคนที่กลุ่มน้อยมากนะครับคุณต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอปอดนะครับถ้าแถวบ้านเราไม่มีหมอปอดก็อาจจะลองปรึกษาคุณหมอท่านดูว่าส่งเจอหมอปอดได้ไหมอย่าเพิ่งกินยาเองนะครับอย่าซื้อยากินเองอย่าไปใช้สมุนไพรอย่าไปใช้ยาแผนทางเลือกพิสูจน์ให้ได้ก่อนนะฮะเพราะอันดับหนึ่งเราต้องตัดให้ได้ว่ามันไม่ใช่มะเร็งนะครับสองมันไม่ใช่วัณโรคคำถามต่อไปกินยาเลยได้ไหมหมอขอลองกินเลยไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าย้ำอีกทีมะเร็งก็ใช้ยาสูตรมะเร็งวัณโรคก็ใช้ยาสูตรวัณโรคอักเสบก็ใช้ยากดภูมิมันคนละขาถ้าเราไปใช้ยากดภูมิแต่คนไข้เป็นวัณโรควัณโรคมันจะเห่อเร็วมากจริงไหมครับถ้าคนไข้เป็น มะเร็งเราไปใช้ยาวัณโรค ตับคนไข้ก็จะทำงานหนักมาก แล้วก็ผิดแผนมะเร็งก็จะลามไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ก็ไม่แปลกก็ยังมีคนไข้อยู่ประปรายนะครับ ที่เม็ดกระจายทั่วปอดเนี่ยบางท่านเขาอาจจะสันนิษฐานเป็นวัณโรค แล้วก็ให้กินยา แต่พอติดตามไปเดือน สอง เดือนมันไม่ดีขึ้น ก็เราเรียกว่ากลับลำต้องรีบเข้าไปตัดชิ้นเนื้ออะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเคส by เคสไป โอเคนะครับ ดังนั้นหวังว่าคงได้ประโยชน์เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีก สิบ ปีข้างหน้า สุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม